อยู่ที่
ที่บขส
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตี 5:51
ง่วงไม่ได้นอนเลย เอาพี่ปาล์ม
เจ้าถิ่น
พี่ปาล์มมาเหรอพี่ปาล์มมารถอะไร
ขับรถมา
อ๋อเหรอ
รอปาล์มขับรถมารับ
ตรงนี้ถึงแยกนี้เลยไปภูเก็ต อันไหนไปได้เลย มาแล้ว
นั่นอะไรเหรอ สวัสดี
พี่ปาล์ม
สวัสดีไง
ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยนะ
มาถึงตี 2นิด
อ๋อ
หลับไปแล้ว
โทรมาตี 4
เมื่อกี้อุบิเหตุนิดนึงจะไปเอารถมารับนะ หมา นี่ถึงที่พักแล้ว ไม่อาบน้ำเหรอ อาบแล้วเหรอ
<laughs>
ยังอุตส่าห์อาย
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะอุ้ยด้วย อะไรนะ
Where we go
AwayWeGo
Where we go
ก็อันนี้นะ ชัดเลยเราอยู่ที่ไหนเห็นเปล่า
เทศบาลตำบลท้ายเหมือง
ท้ายเหมืองจังหวัดอะไรประจวบ
ประจวบ
ไม่ใช่
ท้ายเหมืองจังหวัดอะไรชุมพร
ไม่ใช่เชียงใหม่
ไม่ใช่ใหญ่เลย
หาดใหญ่ไงแดนไก่ทอด
ตอนนี้เราอยู่พังงานะจ๊ะ ไปหาอะไรกินก่อนตอนเช้า
ตลาดท้ายเหมืองค่ะตอนนี้
ท้ายเหมือง
กำลังจะไปหาอะไรกินแหละ
รอบนี้เรามานี่ก็นั่งอยู่หลังรถกระบะของเพื่อน ออกแนวมีไกด์ท้องถิ่น เดี๋ยวเราค่อยไปเจอหน้าไกด์ท้องถิ่นกันว่าเขาจะบอกเป็นคนท้ายเหมืองหรือเปล่านะจ๊ะทริปที่แล้วเนี่ยไกด์ท้ายเหมืองไปอยู่ประจวบก็มีไกด์ประจวบใช่ไหมรอบนี้ก็สลับกันไปมา อันนี้เป็นเขาเรียกขนมอะไรว่ามันอยู่ในของที่จีนด้วยอ่ะเวลามีพิธี อันนี้คือการท้องถิ่นของเรานะคะ
สวัสดีครับเจ้าบ้านครับ
เจ้าบ้านนะคะแนะนำเลยค่ะร้านนี้อยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ร้านข้าวแกงซอย8ครับตลาดท้ายเหมือง
อร่อยดี
ไส้หมูดีมาก
มีกับข้าวอะไรมั่งไม่เหมือน
นี่ไงพะโล้ไงดีมาก
หมูฮ้องครับ
เป็นไงบ้างแก
พอๆกับที่เพชรบุรีเลยน้ำพริกอร่อยมาก
นี่รู้จักว่า แล้วเราก็มาถึงผักจิ้มนะครับกับน้ำพริกที่จะมาคู่กับ อาหาร กับข้าวใต้นะครับในตะกร้านี้เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็มีผักกาดนกเขานะครับ ขึ้นชายทะเลซะเยอะ แตงกวา
อุ้ยอันนี้เนี่ย
ลูกเนียงลูกเนียง
มะระมีมะระด้วย
อันนี้ลูกเหลียงเพราะ ลูกยอง
ลูกเหลือง
ลูกเหลียงอ่ะ ลูกเหลียงคล้ายๆสตอแล้วเขาก็เอาไปเพาะก่อนให้มันงอกขึ้นมาก่อน
อืม
แล้วก็มียอด
มันเหมือนสตอเลยอ่ะ
กาหยี มันจะเป็นต้นไม้สกุลเดียวกับสตอ
กลิ่นเหมือนเป๊ะอ่ะ
เหมือนอะไรนะ
แล้วก็มีมะเขือพวง
เนียงอ่อน
แล้วก็เอาไปกินกับมะพร้าว
ชิมสิรสเป็นยังไง
อืมใกล้
ไม่ค่อยมีใครทำกันครับแต่
เนี่ย
ๆอืม
ส่วนมากก็
แกะเปลือกก่อนนะ
เพาะเลย
กินข้างใน
เพาะแตกฝาออกมาเอาไปดอง
เหนียวอ่ะ
อืม
ยาง
แล้ว
อืม
ปลาร้ากลิ่นเป็นไงมั่ง
กลิ่นดีเลยอะ
มันจะติดเข้าไปในปากเรา
กินแล้วปากเหม็น
โอ้โห
ก็จะกินให้คนไทยเหม็น
ยอดมะม่วงหิม ไปสิ
มันจะฝาดปาก
พวกปากสะอาดเลยอ่ะ กินแล้วนะครับปากสะอาดเพราะมันฝาดฝาด
โอ้โห
อะไร
โคตรสุด
ผมด้วยปากด้วยเขาบอกให้จิ้มน้ำพริก
พี่เจ้า
อืม
ผักกาดนกเขา ผักกาด
ผักกาดนกเขา
ผักกาดนกเขาทำไมถึงผักกาดนกเขาเนี่ยไม่รู้จริง
อืม
เพราะว่านกเขาเป็นคนปลูกหรือเปล่า
ๆใช่
นกขา
มันจะเป็นทราย จืด
เออแต่มันแบบสาบอย่างกับลิ้นแมวเลยอะ
ไม่มีรสชาติ แมว
เฮ้ย
อะไรโหด
แบบว่า
สรุปว่าอะไรโหดสุด
อี ใบมะม่วงหิมพานต์เนี่ย โหดมาก
อันนี้กินยัง
ดีครับพาเดินชมตลาดท้ายเหมืองครับ
พามาเดินตลาดยามเช้ากินแล้วก็กินอีก อร่อยแล้วค่ะโอเคอย่างนี้ค่ะ อร่อย สองชาสองเจ้า
เหลืออีกร้านนึงไปซื้อ
ต่อไปเราจะไปกันที่วัดท่าไทรครับ วัดเทพธรรมนาวา
ได้เอาหมวก
เป็นโบสถ์ไม้อยู่ติดชายทะเล พระพุทธรูป หยกขาวแกะสลัก
ให้ชิมมันนะ
ไปดูกันครับ
ขโมยซีนตลอดเลย
ข้างหลังเนี่ย
อย่าปล่อยไว้ให้อย่าปล่อยเราสองคนไว้ด้วยกัน
ยึกยักคือ
ภาพนี้หน่อยดูว่าควรจะถูกพบ
ไหนเลย
จะเป็นเขาหินปูนใช่ไหมส่วนใหญ่เห็นในกลางมือก็จะขึ้น
กลับมา โอ้พาดนี่ลงคลองเลย
จริงเหรอ
ดูเมฆทะเลสิ
อุ้ยจะไม่ทำงาน
ฝนแน่ๆ วันนี้เราท่าจะ
มีน้ำตก
น้ำมาจาก
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงวัดท่าไทรแล้วนะครับ
กี่รอบแล้วจ้า
พามาดูโบสถ์ไม้ครับ วัดติดชายทะเล
เหมือนที่ประจวบเลย
ไงคะพ่อโบสถ์รู้สึกยังไงมั่ง
สวยรูปทรงดี
ใช่เสื้อเลอะไอ้ชาย
เนี่ยน่าจะใช้ประโยชน์เยอะเพราะว่าไม่สูงไม่ใหญ่ทำความสะอาดง่าย ดูแลง่ายแต่สวย มันเล็กๆบางแห่งเอาใหญ่ไว้ก่อน
ไอ้หลุมนั้นไม่ทำ
แต่นี่หนูว่าเขาดูวิจิตรดีนะ
ออนให้ดูไอ้ฝนตะวันตกฝนอันดามันเรานึกว่าภูเขาไหม
ใช่ โอ้โห สนิทเลย มืดสนิทเลย
ยักษ์ยักษ์จริงๆ
พระเหมือนวัดที่เกาะเจจูอะวัดชักชอนซาย
ชักชอนซา
เหมือนพระจีนเลยอะ
จริงแต่ลักษณะก็เหมือนพระจีนนะที่นี่นะ
ยักษ์ชอนซาย
ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่ท้ายเหมืองใช่ไหมบรรยากาศดีมากเลย
แต่ฝั่งนู้นฟ้า
แต่ฝั่งนู้นน่ากลัวมากเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราจะกำลังจะไป
มืดตื้อมันจะเข้ามาไหม
ไม่กี่ที่แล้วครับ วัดติดทะเลครับ
ใช่สวยทีเดียว
ส่วนใหญ่วัดติดทะเลมันก็จะพลุกพล่านนะคนเที่ยว
อ๋อยืนมิวสิกอยู่ค่ะ แต่น้ำที่นี่มันสวยจริงแล้วนะดูดิ เว้ย
วี
โอ้ ทะเลสีคราม เดี๋ยวที่เราจะไป จุดหมายต่อไปก็คือน้ำตกลำปีอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อุทยานท้ายเหมือง
เหมือง
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ตัวอุทยานแห่งชาติลำปี
หน่วยพิทักษ์ ลง
อันนี้เดี๋ยวเราจะ
เปิดค่าธรรมเนียม
เท่าไหร่ครับ
กี่คนคะ
7ครับ
เหมาให้นะ150นะคะ อ๋อเดี๋ยวนะคะผู้สูงอายุไม่เก็บนะคะมีไหม
มีค่ะ2 คน
เอาตกลงทั้งหมดกี่คนตัดผู้สูงอายุไป
เป็น5 คน
130ค่ะ
ถึงน้ำตกลำปีแล้ว นี่ก็เลยอยู่ในสะพานดึงดุยดึงดุยดึงดุย ดึงดุยดึง ก็เดินไม่ไกลนะก็ถึงน้ำตกแล้วน้ำตกอยู่ข้างหน้า
เท้าแตะคู่นี้
นั้นมีความหมาย
ขึ้นมาแล้วที่ลงใต้ก็เอามาอีก โอ้ตาย
มารอบนี้
นี่ก็คือน้ำตกลำปีครับ สถานที่ท่องเที่ยว อันดับหนึ่งของคนท้ายเหมืองครับ
โอ้โห
สะพานแขวนรับน้ำหนักได้ไม่เกิน10 คน
สะพานแห่งนี้สร้างเมื่อปี 2528 สร้างในงบประมาณ 360,000 บาทนะจ๊ะ
ไป Hello, this is Lampi Waterfall.
Yeah.
Yeah.
Lampi Waterfall.
500 500 500
500โดนแล้ว ได้โอกาสทำความดีอีกแล้วสินะ
ใช่เมื่อกี้ฝรั่งพูดมาเป็น เริ่มสำเนียงอะไรก็
เกิดอะไรขึ้น
มาก
ฝรั่งเขาจะไป the other waterfall เราก็คิดอยู่พักหนึ่งก็ไม่รู้จักซะด้วยสินะ waterfall แถวนี้ ก็เดาไปเรื่อย โอเค เขาจะไปน้ำตกอะไรนะตกลง
โตนไพ
โตนไพ
โตโน่
โตโน่โตนไพแต่ทีนี้เขาไปไม่ถูก แต่ว่าเดี๋ยวไปทางเดียวกัน ไอ้คันจะเสนอตัวว่า เออ the girl you come มาเลยจ้า เดี๋ยวฉันไป your man เองมันก็ไม่ได้ไง
ไม่ the girl ขี่มอเตอร์ไซค์นะแล้ว
Your man come on
นะมีนะ
ดูเป็นคนดีดี
ชัดเจนนะคะ
ใช้ความสามารถให้พิเศษให้เป็นประโยชน์
นั่นไงมาแล้ว ไปเลยปาล์ม
Go go go
โอเค follow us โอเค อย่าเร็วเกินนั้นผมฝรั่งงง
ห้าม drift นะ no drift นะ you
no no พังงา drift นะ
ไม่ไม่น้ำตก
มีฝรั่งติดสอยห้อยตาม
กิโลเมตร
7 กิโลเมตร
เขาก็จะเดาถูกไหม
This way.
Bye
Good luck.
โอเค go go go
ก็
ถึงแล้วครับที่ทำการอุทยาน วันนี้เขามีปฏิบัติธรรมกันด้วย
แตกต่างกันเลย
เราจะทำเขาคือ
AwayWeGo
ต้องพูดเบาๆ เขาปฏิบัติธรรมกันอยู่
ใช่ชุดขาวผมขาวเพียบเลย
ใช่ วันนี้มาเขาปฏิบัติธรรมกันที่อุทยานพอดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติ เขาลำปีหาดท้ายเหมืองนะครับ
ที่ทำงานอุทยานอันใหญ่อันนี้
ใช่
อันใหญ่แต่เมื่อกี้เป็นสาขาไง
เมื่อกี้เป็นสาขาย่อยเขาน้ำตกลำปี
แฟรนไชส์
เป็นชาย
นี่เราก็กำลังจะไปเขาหน้ายักษ์
เขาหน้ายักษ์
ใช่ครับ ต้องต่อรถโฟวิน ไปเขาหน้ายักษ์
นี่จะเป็นพาหนะของเราในรอบนี้นะจ๊ะ รถข้างหลังเลยนะคะ
จะใช่เพราะว่าทางมันเป็นทางถนนลูกรัง
ใช่
เป็นพื้นทรายด้วยต้องใช้รถโฟวินเท่านั้นครับ
เออ
แล้วเราก็จะผ่านทุ่งหญ้าสวรรณา
ใช่สวรรณา
ทุ่งเสม็ดขาว
สวรรณา
ทุ่งเสม็ดขาว
ตอนเรียนเป็นอย่างนี้ไง
ทุ่งเสม็ดขาว
แล้วก็เขาหน้ายักษ์
สวยๆก็จะเป็นทุ่งหญ้าเราจะไปได้แวะถ่ายไหมเราจะให้แวะนะแวะถ่ายได้ ถึงหาดแล้วจะเจออะไรปาล์ม
ก็เป็นหาดสวยๆครับ หาดโขดหินแล้วก็หาดทรายน้ำทะเลใสไปเล่นน้ำกัน
อืม
แล้วพอตอนน้ำลดก็จะมีปะการังโผล่ขึ้นมาให้ดูด้วย
อยากพายเรือคายักไม่ได้พาย
ถ้าจะเข้าทางเรือคายักต้องเข้าอีกด้านหนึ่งครับ ต้องเข้าทางท่าดินแดง แต่พอดีเรามีผู้สูงอายุมาด้วยต้องเดินหน่อยหนึง
ใช่
อุ้ย
แล้วตอนนี้ก็
ตอนนี้เราไปเดินชมชายหาดตอนเที่ยงๆกันก่อนครับ
ใช่แต่เมื่อกี้เดี๋ยวเราจะต้องจอยกรุ๊ปกับคนอีก3คน
สองคน
2คนซึ่งเขาเป็น
เขาเป็น unknown
unknown person เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็น
เขาก็อยากไปเดี๋ยวจอยกับเราแล้วกันเดี๋ยวเราทำความรู้จักกันง่ายหรอก
รู้หรอกปาล์มแกแอบคิดอะไรบางอย่าง
อยากไปฆ่าเขาล่ะ
ที่ไหน
ทำความรู้จักกันง่าย
ผู้ชาย
ตอนนี้ก็เดี๋ยว รอ
One night stand
ๆโอ้ย
One night only
Sleep with me free breakfast
โอเค อ๋อ นี่คือ
บังกะโล
ไอเดียของปาล์มนะเดี๋ยวเราจะรอดูซิว่าใคร คนที่จะมาอีกสองคน
เกิดเป็นกระเทยร่างยักษ์ทำไงอะ
เราดีใจกับนายด้วย จริงๆก็โปรดอยู่นะ
นี่เดี๋ยวรออีก
ประมาณ 20 นาที
20 นาที
นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทำการอุทยานจุดชมวิวดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ถ้าเราเข้าไปทางนี้อีกนิดนึงเราก็จะไปเจอกับ ซากเรือขุดโบราณต่างๆ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปจนสุดก็จะเจอเขาหน้ายักษ์ ทางผ่านนี้ก็จะมีทุ่ง
สวรรค์
ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้า
ที่เราจะไป
ทุ่งเสม็ดขาว ทุ่งหญ้าสวรรค์หน้าเนี่ยทางผ่าน
หน้าเป็นทุ่งหญ้าในเขตร้อนไงลูก มันแรงถึงมีหญ้าแทนไม้ใหญ่ฝนน้อย
มันเลยขึ้นเป็นหญ้า
ขึ้นเป็นหญ้าอย่างนี้
ทุ่งหญ้าจะมีสามแบบสวรรค์หน้าเขตร้อน ทุ่งหญ้าแพรรี่ในอบอุ่นทุ่งหญ้าสเต็ปมันเขตไอ้ทะเลทรายของทะเลทราย นี่จะอยู่ในพวกเขตของเอเชียเราเป็นส่วนใหญ่
เห็นไหมมันพร้อมจะออกเดินทางแล้วค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะ
ร้านผมเองขอ
น้องนั่งข้างในเลยก็ได้ค่ะ
มีเพื่อนอยู่เหรอคะที่เนี่ย
นี่ คนท้ายเหมืองจ้ะ
อ๋อ ไม่ไงคือถ้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีใครรู้หรอกใช่ไหม ท้ายเหมือง
มีสิมาริโอมาแล้วนี่เขาหน้ายักษ์
อ๋อมาริโอมา
อะไร
อะไรนะหนทางที่เราจะไป
ใช่นี่คือทางที่ปาล์มปั่นจักรยานทุกอาทิตย์ครับ
นี่ปามาปั่นที่นี่เหรอ
ปั่นมาถึงปางเนี่ยแล้วก็กลับบ้าน
เรือขุดนี่ออก ไม่มีทางที่ว่าชาวบ้านจะได้เพราะมันเป็นสัมปทานของเรือขุดนี้แต่พอดีมันเกิด การเปลี่ยนแปลงแล้วก็เนี่ย เป็น เศษ
เขายกเลิกเขาก็เลยทิ้งเศษ
เครื่องมือ
เรือที่ลอยอยู่ในนั้นเมื่อกี้
อ๋อ
เรือ
นั่นคือเรือ
ที่เป็นปูนนั่นคือฐานสร้างเรือใช่ไหมฐานซ่อมเรือฐานสร้างเรือ
นี่เก็บภาพได้
ต้องอะไรนะ
สูค่ะ
สูค่ะกับพี่ปาล์มครับ
พี่ปาล์มค่ะ เรามาชมเรือที่ขุดเหมืองนะคะแร่
เขาเรียกว่าซากเรือขุดจ้ะน้อง นี่ก็คือชิ้นส่วนเรือขุดแร่นะครับ ก็คือ เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเขาก็เลยยกเลิกสัมปทานการขุดแร่ดีบุกในทะเล บริษัทเขาก็เอาออกไปแล้วก็ทิ้งชิ้นส่วนเรือขุดบางชิ้นเอาไว้
สงสัยไม่ว่าเอามา
สงสัยไม่ว่า มันใหญ่อย่างนี้มัน จากการสันนิษฐานนะครับ
มาทางเรือ
น่าจะขนส่งกันมาทางเรือเดินสมุทรนะครับ แล้วก็มาประกอบกันที่นี่ ก็คือประเทศไทยไม่น่าจะสามารถผลิตใหญ่ ๆ ได้ขนาดนี้ แต่ละชิ้นใหญ่มาก ไม่รู้ยกกันยังไง โคตรใหญ่
กลาง
ขึ้นมาดิขึ้นมา
ได้
เริ่มเข้าสู่เส้นทางออฟโรดแล้ว
เย้
เป็นเส้นทางที่เจรอคอย จำได้ไหมคะ
ดีๆนะ
ทริปที่เรายังเป็นทริปในตำนานแต่ไม่ได้เอ่ยถึงคือทริปบ้านป้าเกร็น
ว้ายหนูว่า
เมื่อก่อนในนี้ก็ฝึกทหารกันนะ
เหรอ
เพจทหารอย่างนี้บอกแก่การฝึกโผว่า
โอ้โห
นึกถึงไอ้นั่นเลยตอนไปเข้าค่าย
ได้
พอไม่แปลกใจ
การโผ
พอไม่แปลกใจว่าข้างหน้าคือที่ข้าตรงข้า
คน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมต้องโฟวิน
ก็บอกแล้ว
เอามอเตอร์ไซค์มา
วันหน้าวันไทยเขาเรียก นั่นแหละระวังห่วงกลับไป
มันจะมีบางช่วงที่แบบว่าเราต้องลงไปเข็นด้วย
เห็นเลยช่วงเข็นด้วยเอาแล้วไง
ภาวนา
ปาล์มเธอมีคำขวัญประจำท้ายเหมืองไหม
มีอะไรนะ
คำขวัญประจำท้ายเหมืองเนี่ย
ท้ายเหมืองเมืองหาดทรายขาวยาวรี ประเพณีปล่อยเต่าขุนเขาหน้ายักษ์อุทยานเขาหลักน้ำตกลำปีบารมีเจ้าสู้ก๋อง
เราไปครบที่ยัง
ฟัง
เออ
ไม่ได้ถือเลยสักนิด
แต่
เขาหน้ายักษ์เนี่ยที่เราได้อ่านมาเขาบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันจะตรงเขาเนี่ยจะเป็นรูปหน้ายักษ์เลย แล้วตรงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะญี่ปุ่นมาเรือล่มหรือว่ามีเหตุอะไรไม่รู้แหละเขาก็เลยคิดว่าเป็นอาถรรพ์เขาก็เลยเอาปืนใหญ่ยิงหน้ายักษ์พังไปแล้ว วันนี้ก็เลยไม่มีหน้ายักษ์
เอาอีก
พ่อเข้าใจคนละอย่าง
เข้าใจว่า
คิดว่ามันไกลแล้วมาลำบาก
หน้ายักษ์
ทำหน้ายักษ์เขาคือหน้าเบื่อหน่ายอ่ะ
โอ้
โอ้โหโกรธมันไกลอย่างเงี้ย
มีอันนึงอุ้ยบอกมีอันนึง
หน้ายักษ์อ่ะ
หน้ายักษ์
ของหน้ายักษ์
ขอหน้ายักษ์ ขอเล็กๆไงหน้ายักษ์อ่ะ
หน้ายักษ์
มันเป็นที่โหดนะ
อะไรนะ
ไกล
เดินไปเลยย่ำไปเลย โอ้ยคือสวยอ่ะ
ถึงแล้วครับ เขตทุ่งหญ้าสะวันนา เมืองไทย กินไม่ได้กินไม่ได้ อย่าเล็มอย่าเล็มกินไม่ได้
เร็วรีบถ่ายร้อนร้อนมาก
นางเอกมีป่ะคะ
ทะเล3 4
มาถึงแล้วที่ เขาหน้ายักษ์อะ
อย่าทำหน้ายักษ์
กระโดดพอดีเลย
อยู่กลางทะเล มีน้ำกับทราย มองไปทางใด ไม่เคยเห็นใคร มา
นี่อยู่ที่เขาหน้ายักษ์แล้วนี่เราขึ้นมันโขดหิน หินหน้ายักษ์ ใช่น้ำเขียวปัด แต่ร้อนมากด้วย
ตกตอนกลางคืนยิ่งหนาวจับใจ อยู่ริมกองไฟ ข่มใจให้พักผ่อน บางวันฉันเหงาฉันเพลีย อยากจะจิบเบียร์ก่อนนอน บางวันฉันร้อนวิ่ง
ก็เป็นสภาพหลังจากกลับจาก
เจเริ่มป่วย
ครับเกาะเขาหน้ายักษ์
แต่ทำหน้ายักษ์สิเจ
เดี๋ยวเราจะไปที่พัก ที่เขาหลัก
เขาหลักฟ้าใสเฮาส์ จ้ะากจะดูว่าเป็นยังไงก็เดี๋ยวก็ให้ตามไปดูกันแล้วกันนะ
อย
บางคนก็เป็น ลมแดดบ้างอะไรบ้าง
ไหนใครเป็นลมแดดจ๊ะ ยกมือเบาๆ ตอนนี้หายแล้วยังเอ่ย ดีขึ้น ค่อยเจอกัน
มันยังมึนๆอยู่เลยอยากกินน้ำเย็น
อยากกินสไปซ์เย็นๆถุงใหญ่ๆ
ใหญ่แค่ไหน
เด็กพัก
มากอย่างนี้เลย
อยากกิน
ร้านอ่ะ
นี่เราก็เข้า
หัว
เขา
หลักแล้วจ้า กำลังจะไป
เอ้ย
นี่อีกแล้ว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 
เสียวบางที
นึกถึงโค้ง
หักว่ากำลังมุ่งหน้าไปโรงแรมนี่
อยู่ตรงนี้ค่ะสวยมากเลยข้างจะมีช้างด้วยตรงนี้เป็นแคมป์ เป็น beach camp
ก็ถึงโรงแรมที่พักสำหรับคืนแรกกับคืนที่สองแล้วนะคะวันนี้เราพักที่ฟ้าใสเฮาส์ อยู่ใกล้ๆหาดนางทองเนาะบรรยากาศก็เป็นที่พักเล็กน่ารักน่ารักคริ โอเค
นี่เราจะไป
ว่ายน้ำด้วยอ่ะ
มีสระว่ายน้ำด้วยอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงวันนี้บำบัดอยู่นะ แล้วก็วันนี้เรากำลังจะไปกิน อะไรสักอย่างเดี๋ยวเดินลงไปหน้าหาดเดี๋ยวไปดูกันเพราะว่ามีเยอะแยะมากมายแต่จริงๆถ้าใครจะมาพักก็แนะนำนะโรงแรมนี้ก็น่ารักแล้วก็พี่เจ้าของอัธยาศัยน่ารักมาก
เราจอง
เขาก็รู้นะว่าเราแอบพักเกินเขายังให้ฟรีๆด้วยน่ารักอ่ะ จองผ่าน Agoda ก็ง่ายๆชิลๆเลือกวันที่เขาลดราคาก็จองทันที <laughs> ก็โอเคนะ คือส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดแนะนำว่าเราเที่ยวอย่างเงี้ยบ่อยๆอย่างเงี้ย เราควรจะสมัครสมาชิกพวก Agoda ไว้เพราะว่าพอมันมีดีลพิเศษมันก็จะลดทันทีเลยเราก็จะแบบจัดการจอง อะไรเงี้ยประมาณนั้น <laughs> โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน ไปกันเถอะไปหาข้าวกินกันเถอะ
ไปกันเถอะ
เขาบอกว่าแถวนี้ก็จะมีเป็นพวกหมูกระทะอะไรเงี้ย <laughs> อาหารทะเล
ไปหมูกระทะอีกเหรอ
แล้วก็มีร้านส้มตำอาหารอีสานให้เดินดูเลยอร่อยทุกร้าน เป็นช้อยที่ดีเลยอะ ไม่ออกไปงั้นไปเดินดูดีกว่าพ่ออยากกินอะไร
ไกด์ท้องถิ่นไม่รู้เรื่องเลยครับเขาหลัก
ไม่เป็นไร
ยกเว้นเครื่องใน
ยกเว้นเครื่องในอะไป let's go กันเถอะ
จะไม่เป็นกระสือนะจ๊ะเพราะว่ามีเครื่องใน
กระสือกลางวันมันเป็นดี
Votre toast, je peux vous le rendre, Seigneur, Seigneur, car avec les soldats, oui, les toreros peuvent s'entendre. Pour plaisir, pour plaisir, ils ont les combats.
เหนื่อย <laughs> เสร็จสิ้นกันนะคะทริปวันแรกกับตะลุยท้ายเหมือง ไปเที่ยวเขาหน้ายักษ์ใช่ไหม ไปรับอากาศร้อนๆ แล้วก็ทะเลสวยๆ น้ำขึ้นสะใจมากเลย แล้วก็ตอนนี้ มาปิดทริปกันของวันนี้นะ ที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้า ไปออกทริปที่เกาะตาชัยกันนะคะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย
ตัว